ไม่มีคนดูเลยจ้า เดี๋ยวเอามาไว้ทางนี้ดีกว่า น่าจะเอาขาตั้งกล้องมาด้วยเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยค่ะ เกินไป <laughs> เกินไป สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้วันคริสต์มาสของจริงเนาะ เมื่อวานน้องหอมอวยพรล่วงหน้านะคะ วันนี้ก็ตากล้องพามาอ้วนๆนะคะ เมื่อกี้ว่าจะไปร้านฮอตพอตนะคะ แต่ว่าที่นั่งเต็มนะทุกคนก็เลยไม่ได้ไปนะคะ ตากล้องก็พามากินหมูกระทะนะคะ ร้านอยู่ที่ซาวแปดนะทุกคน เมื่อกี้ว่าจะไปกินเอ่อร้านฮอตพอตที่ข้างข้างไอ้วัดพระเจ้าหลวงอ่ะ แต่ว่าโต๊ะมันเต็มอ่ะทุกคน ก็เลยอดเลยค่ะอดเลย ก็มากินมาสองคนนะวันนี้ ไม่ได้ถ่ายคลิปลงเลยนะคะ ขอโทษที่ไม่ได้ถ่ายคลิปลงนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานตอนกลางคืนนะคะ ระหว่างที่ไลฟ์สดเนาะ น้องหอมก็ได้เอากล้องไปชาร์จแบตนะคะ แล้วทำเลนส์กล้องเนี่ยตก เลนส์กล้องน้องหอมแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ตอนนี้ฝาที่ครอบข้างหน้าเลนส์กล้องอ่ะแตกแล้วนะคะ เขาเป็นแก้วเนาะ ก็คือตกแตกอ่ะทุกคน ตอนนี้กำลังเอาไปซ่อมอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าซ่อมได้ไหมนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้น้องหอมก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาถ่ายคลิปเหมือนกันทุกคน
พี เอ ซี เป็นสปอนเซอร์
เอฟ ซี เป็นสปอนเซอร์ได้นะคะ ใครใจดีก็ <laughs> เป็นสปอนเซอร์ได้นะคะ ที่นี่มันไม่ได้ทันสมัยไงทุกคน เขาไม่มีที่ซ่อมอ่ะ มันเป็นกล้องถ่ายรูปของ Canon แปดสิบ ดี อ่ะทุกคน คือมันเลนส์มันแตกแล้วว่าน้องหอมต้องสั่งมา ถ้าสั่งอ่ะมันต้องรอปีใหม่อ่ะ ขนส่งเขาหยุดใช่ไหมคะ ขนส่งเขาหยุดก็น้องหอมก็ไม่ได้ส่งอ่ะ น่าจะรอนานอ่ะทุกคน
น้องหอมน้องหอม
วันนี้ก็เอาไปซ่อมอยู่นะคะ แต่ว่า
น้องหอมต้องการเลนอะไรนะ
เลนส์ห้าสิบเหรอ
ห้าสิบ
เออ น้องหอมต้องการเลนส์ห้าสิบนะคะ ใครใจดีก็สปอนเซอร์ได้นะคะ
เดี๋ยวจะรีวิวให้งามๆเลยดีกว่า
เดี๋ยวจะรีวิวให้งามๆเลย ตอนนี้น้องหอมใช้เลนส์อัตโน เออ เลนส์ เลนส์ เลนส์อะไรเขาเรียกอะไร เลนส์ที่มากับตัวกล้องอ่ะ มันใหญ่เท่านี้ทุกคน มันใหญ่แล้วมันยาวเท่าเนี้ย มัน มัน มันเท่าเนี้ย มันเท่าขวดโค้กอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ความยาวมันเท่านี้เลยนะคะ เลนส์น้องหอมอะ ซึ่งมันหนักมาก ตัวกล้องมันจะเบานะ มันหนักที่เลนส์ทุกคน ก็ตอนนี้ก็เลยแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้างหน้าที่แบบเราซูมเราถ่ายแบบนี้ใช่ไหม ตรงเนี้ยแตกหมดเลยทุกคน เละเทะเลย น้องหอมไปถามที่ร้าน ร้านไหนก็ซ่อมไม่เป็นเลยอ่ะ ขนาดโทรศัพท์ซ่อมยังไม่เหมือนเดิมเลยนะ วันนี้น้องหอมส่งไปซ่อมที่ทักขเหล็กแล้วนะคะเพิ่งไปถึงเมื่อกี้เนาะส่งไปรถตอนเช้านะ ไม่รู้ว่าค่าซ่อมจะเท่าไหร่ไม่รู้ว่าซ่อมได้ไหมเนาะ ถ้าซ่อมได้ก็จะซ่อมนะคะถ้าซ่อมไม่ได้ก็น่าจะ น่าจะซื้อใหม่อ่ะทุกคนน่าจะซื้อเลนส์ห้าสิบนะคะเพราะว่าเลนส์ห้าสิบอ่ะเลนส์มันจะบางเท่านี้ เลนส์มันไม่ค่อยหนาไงแล้วมันก็จะเบามันจะสะดวกต่อที่เราจะถ่ายทำนะทุกคน สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะใครเข้ามาก็ทักทายกันได้นะคะ วันนี้น้องหอมแต่งตัวสวยมาก
เขาไม่มีวุ้นเส้นเหรอ
ชมตัวเอง
ไม่มีวุ้นเส้น
มีมีไม่มีเหรอ นี่ให้ดูการแต่งตัวใส่รองเท้าผ้าใบแต่งตัวชุดดำข้างนอกครอบด้วยชุดแดงนะที่ใส่ชุดแดงก็เพราะว่าวันนี้เป็นวันคริสต์มาสอีฟนั่นเอง ตากล้องหวัดดีหวัดดีหน่อยหวัดดีพี่ เอฟ ซี ครับ เมื่อกี้ส่งตากล้องไปตัดผมมานะทุกคนหน้าตานางแปลกมาก เมื่อกี้เราวนไปดูที่สาวเสียงมีเสน่ห์ สวัสดีค่ะพี่นิพิษพันอุโมงค์นะคะสวัสดีค่ะ ถ้ากลางคืนน้องหอมไม่ใส่แว่นไม่ได้นะทุกคน ก็จริงๆอ่ะวันนี้ตั้งใจมากนะคะว่าจะทำคลิป วันนี้น้องหอมอ่ะนัดกับน้องอำนวลไว้นะคะแล้วก็น้องพัดนะคะเราจะไปดอยเหมยกันวันนี้เป็นวันวันคริสต์มาสอีฟนะคะเขาจะขึ้นดอยเหมยกันนะทุกคน ซึ่ง กล้องน้องหอมแตก แตกเมื่อวานกลางคืนนะคะแตกประมาณ แมวอ่ะ แมวเป็นคนทำนะทุกคนไม่ใช่น้องหอมทำน้องหอมเอาไปชาร์จแบตไว้นะคะแล้วก็หยิบลงมาแล้วแมวอ่ะก็พี่เปานะคะกระโดดขึ้นไปหลังจากที่น้องหอมต่อกรงเสร็จเมื่อวานนะใครที่ดูไลฟ์สดไลฟ์สดจะเห็นนะ พอขึ้นไปแล้วเลนมันก็ฟาดกับพื้นนะทุกคนตกแบบนี้พุ่มเลยแตกเลยทุกคน ก็เลยวันนี้ก็เลยไม่ได้ไปดอยเหมยแล้วอดเลยน้องอำนวนไปนะคะน้องอำนวนไปอ่ะคือเราไม่ได้ไปอ่ะเราอดเลยทุกคนจริงๆว่าจะไปอ่ะแหละคุยกันไว้นะเมื่อวานคุยกับน้องพัดไว้นะคะว่าเออจะไปกันนี้ไม่ได้ไปอ่ะไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะไป ตอนนี้เครียดมาก
มีคลิปอยู่แล้วนี่ใครที่ยังไม่ได้ดูเข้าไปดูได้ น้อยมือ
คลิป ฮะเออคลิปดอยเหมยนะคะใครที่ยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูได้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะเดือนนี้เดือนนี้อ่ะเดือนนี้เป็นเดือนสิ้นปีนะคะเดี๋ยวเดือนหน้านะคะ เดือนหน้าน้องหอมจะไปดอยเหมยนะคะเพราะว่าซากุระจะออกแล้วทุกคนเดือนนี้ยังไม่ค่อยออกอ่ะออกแล้วแต่เพิ่งจะดอกนิดๆนะคะยังไม่บานเนาะ ถ้าเดือนนี้ออกเอาเดือนหน้าออกเต็มที่แล้วน้องหอมสัญญาว่าจะไปนะคะเดี๋ยวรอตอนนี้คือวันนี้กล้องเพิ่งถึงท่าขี้เหล็กนะคะเดี๋ยวรอน้องสาวอ่ะเอากล้องไปให้ที่ร้าน เช็คก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องสาวจะโทรมานะคะให้ให้น้องหอมมาคุยกับเจ้าของร้านที่จะซ่อมให้นะคะว่ามันต้องใช้อะไรบ้างหรือถ้าถ้าถ้าซ่อมไม่ได้จริงๆก็จะสั่งเลนมานะคะ เลนที่เขาอยากได้มันเท่าไหร่นะต่อ
ส สามพันห้าสามพันเก้าสามพันห้าเนี่ย
สามพันห้าหรอ สามพันห้า สี่พันห้าเนาะ มันเป็นเลนส์ห้าสิบอะทุกคนน้องหอมไปดูใน Shopee มานะคะ เป็นเลนส์ตัวเล็กๆอะน่ารักมาก ก็คือมันสามพันห้า สี่พันห้าไง น้องหอมก็รอรอฟังข่าวลุ้นอยู่อย่างเดียวนะคะ ว่าซ่อมได้ไหมเนาะ ถ้าซ่อมแล้วค่าซ่อมมันพันสองพันอะก็ไม่ซ่อมแล้วนะ เดี๋ยวไปซื้อเลนส์อันใหม่เอาเนาะ กล้องมันไม่ได้พังทุกคนเลนส์มันพังอะ พังมันก็ถ่ายไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้อุตส่าห์ตั้งใจมาก แค่ขาดอยเหมยไม่หนีไปไหน สำคัญคือต้องเอาแฟนไปด้วยนะน้องหอม <laughs> ถ้าแฟนไม่ไปไม่มีใครขับรถ เพราะว่าแฟนน้องหอมเป็นแท็กซี่ส่วนตัวนะคะ มากินด้วยกันไหมคะ พี เอฟ ซี
ลำปีเลย
ห่วงความรู้สึกพี่ เอฟ ซี มากนะคะ ขนาดกล้องพังแล้วก็พยายามที่จะมาไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้ใช้เน็ตเน็ตในโทรศัพท์น้องหอมนะคะ คือเน็ตพม่ามันเปลืองมากนะทุกคน คือไม่อยากให้พลาดไงเนาะ ก็จริงๆอ่ะอยากจะมีคลิปลงทุกวันนะคะ ตั้งใจมากเนาะ ช่วงนี้งานเพิ่งว่างนะ ว่าจริงๆตั้งใจว่าตั้งแต่วันนี้จะลงคลิปทุกวันแล้วนะคะ จะลงคลิปทุกวันทุกวันตอนเย็นนะคะ ประมาณทุ่มสองทุ่มนะคะ จะลงเวลานี้ทุกวันนะ แต่กล้องน้องหอมดันมาแตกทั้งนั้นนะทุกคน โทรศัพท์น้องหอมมันใช้ไม่ได้ทุกคนเห็นไหม มันจะเป็นมัวๆแบบเนี้ย โทรศัพท์คือไม่ดีนะ แล้วโทรศัพท์ของตากล้องก็ถ่ายไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น iPhone มันไม่มีเมมนะ แล้วมันกิกมันน้อยไงทุกคน โทรศัพท์เต็มบ่อยๆ ถ่ายยังไม่ทันได้คลิปเลยเต็มแล้วอะ มากินด้วยกันไหมคะทุกคน วันนี้ใครไปเที่ยวไหนบ้างคะ วันนี้เขาก็จะปาร์ตี้กับครอบครัวนะคะ แต่น้องหอมไม่ใช่คริสเตียนไงทุกคนก็เลยมากันแค่สองคนเฉยๆ เดี๋ยวถ้าเป็นปีใหม่เรานะคะ ก็จะฉลองกับครอบครัวที่บ้านนะคะ วันนี้ตั้งใจว่าจะไปถ่ายคลิปที่บ้านน้องหอมอ่ะ จะพาไปเจอคุณแม่นะ แต่กล้องดันแตกอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอฟังข่าวนะคะ ได้ไม่ได้ยังไงพรุ่งนี้รู้เรื่องแล้วค่ะ ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ถ้าสั่งเลนอ่ะ น่าจะรอวันที่หนึ่งเดือนหน้านู่นอ่ะทุกคน ปีใหม่อ่ะถึงจะได้เนาะ เสียดายเหมือนกันไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาถ่ายนะทุกคน คิดหนักเลยช่วงนี้ อร่อยมาก มากินด้วยกันไหมคะ คือเราถ่าย ถ่ายไม่ได้ก็ขอไลฟ์สดแล้วกันนะคะ เรายังจะได้เห็นหน้ากันทุกวันนะคะ แล้วจะได้หายคิดถึงนะคะ ไปจองร้านบุฟเฟ่ก็ไม่ได้นะทุกคน ร้านฮอตพอตก็เต็ม เพราะว่าเราแต่งตัวนานนะคะ แต่งตัวนานไม่ใช่น้องหอมขายของนะวันนี้ เมื่อกี้มีลูกค้ามาที่ร้านก็เลยเข้ามาซื้อเสื้อผ้านะคะ จริงๆ สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ทองสุขนะคะ สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะทุกคน ขอให้เฮงๆรวยๆ มีความสุขมากๆนะคะ ปีใหม่แล้ว ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะ ขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ หมูกินหมูนะทุกคน หมูแล้วก็กินหมูนะ น้องหอมเป็นหมูนะ แล้วน้องหอมก็กินหมู น้ำจิ้มเขาอร่อยมากทุกคน นี่นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มหวาน นี่มันก็เป็นเซตแบบนี้เนาะ หนาวแล้วเหรอ ตัดผมแล้วเหมือนเด็กเลยตัว เหมือนเราอ่อนน่ะ วันนี้ส่งตากล้องไปตัดผมมานะทุกคน เหมือนเด็กเลย ใส่แว่นแล้วเหมือนโดมิตะเลย บ้าบอนะทุกคน ใครไปฉลองที่ไหนบ้างคะวันนี้ น่าจะเที่ยวกับครอบครัวเนาะ ก็กินหมูกระทะกัน สอง สองคน อากาศหนาวมากทุกคน หนาวมาก ร้านชาบูก็ไม่ได้กินนะ จบข่าวเลยทุกคน กล้องเสียง กล้องเสียหายวะ เสียใจด้วยครับวะ แมวหนอแมว ใช่ค่ะ เพราะว่าเราจะด่าเขาก็ไม่ได้เนาะ ทำตก เมื่อก่อนก็พี่เปาเนี่ยแหละ พี่เปาอ่ะดื้อสุดแล้วนะทุกคน ที่เป็นตัวสีขาวเมื่อวานนะคะ สีดำไม่ดื้อเลย เพราะว่าสีดำเป็นตัวเมียนะ ตัวผู้จะดื้อ เคยทำโทรศัพท์เครื่องเนี้ย เคยทำแตกแล้วรอบนึงนะคะ แล้วน้องหอมอ่ะก็เอาไปซ่อมมาแล้วนะรอบนึง แล้วก็รอบที่แตกรอบเนี้ย ก็คือน้องหอมเป็นคนทำตกเองแหละ คือถือของเยอะใช่ไหมทุกคนจะไปส่งของอะแล้วมันก็หลุดมือ รอบแรกพี่เปาเป็นคนทำแตกเหมือนกัน เราจะไปด่าเขาก็ไม่ได้เนาะ แพงด้วยนะทุกคน กล้องนั่นน่ะ ซื้อมาสี่หมื่นห้านะทุกคน สี่หมื่นห้าพันบาทอะ เลนส์มันก็น่าจะประมาณหมื่นเนาะตัวเนาะ ถึงปะ
ถึง
มันเป็นเลนส์ที่แบบ มันห้องเหือ มันเป็นเลนส์ที่เชื่อมกับเอ่อกล้องโดยตรงไงทุกคน ถ้าสมมุติว่าเออตัวนี้พังก็
ฮัลโหล เออ
ถ้าซื้อตัวนี้จริงๆอ่ะมันจะแพงนะทุกคน
ยังเหรอ
แต่ว่าจะซื้อเลนส์ห้าสิบเอานะคะ เลนส์ห้าสิบอ่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณสี่พันห้าเนาะ ซื้อใน Shopee ต้องให้เพื่อนสั่งให้อ่ะ
เออ
เพราะว่าไม่มีที่ลงของ
ยังจะไปโบนะ
อร่อย
เออและอันนั้นการละยินก็มันจะเขาบอกไปกันไหนไม่แสงไฟโซเว
กินด้วยกันไหมคะ อ๋อหอมป้อน อืม อ้าปากเร็ว
อ๋อ
อ้าปากเร็ว <laughs>
เออ เจ้าเขาไปตัวยังโบอยู่เนี่ย
เดี๋ยวถ้าเดือนหน้าบ้านน้องหอมก็น่าจะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวบ้านเสร็จจะพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ จะพาครอบครัวไปเที่ยวเป็นการตอบแทนที่เขา ช่วยเรานะคะ เขาก็ช่วยเราหลายอย่างแหละ ช่วยทำกับข้าวนู่นนี่นั่นนะคะ
ใช่ไหม
เลี้ยงคนงานเนาะ
เออยังฮอกนะ
อร่อย
เออ เออเออ แล้วเฮ้ยหอมสักอัน
อร่อยมากทุกคน พี่พีเอฟซีคุยกันหน่อยเร็ว
เกาโต๊ะตัวใหญ่เกาโต๊ะ
ไม่มีใครคุยกับน้องหอมเลยอะเงียบกันหมดเลย คุยกันหน่อยเร็ว โทรสั่งมาม่านั้นมาสองห่อบอกใครกินเนี่ย อันที่เป็นสีส้มอ่ะ พี่ยา เอามาม่าสีส้มสองห่อพอง อันที่มีพริกมันห่อเหลียวอะนะ อันนั้นอร่อย
เนี่ยหอมกินหมูกระทะวะ
หมูกระทะหมูกระทะ
นัดฉลองกันเลย
ไม่มีตังค์เลย ช่วงนี้จน งานก็ไม่ดี ขายของก็ไม่ได้
ตุปีที่โอนมาเมื่อนั้นผม
ค่ะ กลัวไม่อิ่มนะคะ สั่งมาม่ามากินเลย ชอบอันนี้มาก อันนี้อร่อย เดี๋ยวจะเอาใส่ไปในนี้นะคะ วันนี้ไม่ได้กินข้าวไง ก็กินกับมาม่าแล้วกันเนาะ อร่อยดี
อัน
ใส่น้ำมันอีกนิดนึงตัว พี เอฟ ซี ไปเที่ยวไหนบ้างคะวันนี้ ที่น้องหอมมาไลฟ์สดก็เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้มีคลิปดูนะคะ เพราะว่าสัญญากับทุกคนไว้แล้วนะว่าจะต้อง
ถึงเซงนี่ เออถึงเซงนี่นะ
จะต้องทำคลิปเนาะทำคลิปทุกๆวันนะก็กล้องแตกก็ถ่ายไม่ได้ก็เลยมาไลฟ์สดนะคะ สามสี่วันนี้ถ้ากล้องไม่ได้ก็อาจจะไลฟ์สดเจอกันทุกวันนะคะทุกคน
เออสามตัวนี่ปอกไว้ตัวนี้เอหัน
น้องหอมก็จำเป็นที่จะต้องเอานี่ไลฟ์เนาะเพราะว่าถ้าไม่มีกล้องอ่ะมันจะเชื่อมกับคอมยาก เพราะน้องหอมใช้คอมตัดต่อคลิปนะคะ มันจะเชื่อมกันยากอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้รอฟังข่าวนะ ถ้ากล้องไม่ได้ก็ เอ่อไลฟ์สดเจอกันทุกวันนะคะ
ตัวปีที่โอนมาเดียวอ่ะ
จนกว่าสิ้นปีนะทุกคน กล้องเสียหาย เออ Merry Christmas ค่ะขอให้เธอกับแฟนตากล้อง
อ่า
จงพบแต่ความสุขตลอดทั้งปี
อืม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เมธีมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่อวยพรให้หนูนะคะ ขอให้พี่ทุกคนก็เหมือนกันนะคะ ขอให้ เอ่อ ขอให้ความสุขย้อนหาทุกคนนะคะ อวยพรยังไงก็ขอให้
เออไปตรงนั้นตรงนั้นบอกมันจะเข้าไปตัวโบนะไปตรงนี้เนี่ย
ย้อน เจอความสุขเช่นกันนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่ติดตามเราเนาะ ถ้าไม่มี พี เอฟ ซี ก็ไม่มีน้องหอมวันนี้นะคะ ถ้าไม่มีตากล้องน้องหอมก็จะไม่มีคลิปลงนะคะ เพราะว่าน้องหอมอ่ะไม่ได้เก่งนะคะ ตากล้องเป็นคนถ่ายคลิปตัดต่อให้นะคะ ก็ถ้าไม่มีตากล้องก็ เราก็ไม่มีคลิปลงนั่นแหละ ก็ขอบคุณทุกคนเช่นกันนะคะ สวัสดี เน็ตไม่ดีมั้งหอม ใช่ใช่เน็ตไม่ดีเลย น้องหอมใช้เน็ต น้องหอมใช้เน็ตในโทรศัพท์อ่ะไม่ใช่
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
Wi-Fi อ่ะ ทางร้านเขาไม่มี Wi-Fi ทุกคน แบตแบตโทรศัพท์น้องหอมก็เหลือแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เดี๋ยวถ้ามันดับไปก็
กำเนี่ยกำเขาโทรกำ
ก็มาไลฟ์สดเจอกันสักแป๊บนั่นแหละเนาะ เพราะว่าคิดถึงมากๆไงทุกคน
อ่ากำเขาโทรบอกไว้ก่อนหรือเขาทางกำบอก
เลยต้องมาไลฟ์สดอ่ะ เพราะว่าคิดถึงจริงๆนะคะคิดถึงมากๆ
ไปนอนน่ะนะ นอนนั่นแหละ
หนาวจนจมูกแดงหมดแล้วทุกคน หนาวมากนะคะ หนาวมากจนหน้าแดงจมูกแดงหมดแล้วทุกคน
อ๋อ
คือแบตโทรศัพท์น้องหอมเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวนางโทรศัพท์อาจจะดับไปก็ได้นะ
นะนะ
เดี๋ยวถ้ามันสามสี่เปอร์เซ็นต์
จิตลายกับเอีย
อ่ะ เราจะปิดไลฟ์แล้วนะทุกคน
อันของตู้ปีอ่ะนะคะ ของตู้ปี
สุขสันต์วันเกิด เอ้ย ไม่ใช่ สุขสันต์วันเกิด
เอ่อ
สุขสันต์วันคริสต์มาส สวัสดีค่ะ พี่จิรศักดิ์ สวัสดีค่ะ พี่กุลวัฒน์ น้องหอมสร้างบ้านในคณะอายุน้อยๆทำได้ไงวะเก่งจังขอชื่นชม ขอบคุณค่ะ คือน้องหอมกับตากล้องทำงานหนักมากนะคะ ถ้าไม่มีเขาก็จะไม่มีบ้านของเรานะคะ เราช่วยกันนะคะ คนละแรงคนละไม้คนละมือเนาะ ถ้ารอ ถ้าน้องหอมคนเดียวก็ถึงทุกวันนี้อาจจะยังไม่มีบ้านนะทุกคน ก็คือสู้มาด้วยกันนะคะ คือเราอ่ะไม่ได้รักกันเพราะเงินทองเลยทุกคน คือเราเราแต่งงานกันก็ไม่มีอะไรเลยนะทุกคน ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแม้แต่เงินนะคะ ทุกคน ไม่มีอะไรเลย ทั้งรถ ทั้งอะไรไม่มีเลย มีแต่มอไซค์เก่าๆคันนึงนะคะ ซึ่งไม่ใช่ของเรานะ เป็นของพ่อแม่ซื้อให้เนาะ ตอนนี้ก็ได้มีเงินซื้อรถยนต์เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ซื้อมาแพงด้วยแหละ มันก็เป็นรุ่นท็อปๆอ่ะเนาะ ก็ซื้อมาแพงด้วยเนาะ แล้วก็เลยเอามอไซค์ไปคืนพ่อแม่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีรถยนต์ แล้วก็กำลังจะมีบ้านเป็นของตัวเอง ถ้าทุกอย่างพร้อมแล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้พี่ๆพี่ๆทุกคนนะคะ ไม่บอกว่ามีอะไร ตอนนี้คือมีพร้อมทุกอย่างแล้ว ขาดอยู่อย่างเดียวก็คือยังไม่บอกนะ
สั่ง
<laughs> ตังค์อะขาดอยู่แล้ว
ตอนนี้ขาดเลน
ตอนนี้ขาดเลนส์กล้องนะทุกคน <laughs> ใครสปอนเซอร์ให้ใครใจดีสปอนเซอร์ให้หน่อย น้องหอมไม่เคยขออะไรพี่ เอฟ ซี เลยนะ คือ ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยมีใครซื้ออะไรให้เหมือนกันเนอะยกเว้นแฟนตัวเองนะคะ ของขวัญที่จะได้จากคนอื่นนะไม่มีเลยทุกคน ไม่รู้ ขนาดวันเกิดน้องหอมเขายังไม่ซื้อ ซื้อให้ วันเกิดก็ผ่านมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปีหน้าเนาะจะจัดฉลองงานวันเกิดเก่งๆน้องหอมอะคิดถึงหอมเหมือนกันคิดถึงทุกคนค่ะสร้างบ้านเสร็จแล้วขอให้มีหัวปีท้ายปี <laughs> เออใช้กล้องอะไร น้องหอมใช้กล้อง Canon แปดสิบ ดี ค่ะ ตอนนี้เลนส์มันแตกอะทุกคนเลนส์ที่มากล้องอะแตกตอนนี้ก็เลย วันนี้ส่งไปที่ท่าขี้เหล็กนะคะ ที่เชียงตุงเขาอะน้องหอมไปถามเกือบสิบกว่าล้านนะทุกคนวันนี้วนรถถามทั้งวันเลย ใจไม่ดีเลยคือมันแพงไงทุกคนมันแพงแล้วเราก็รู้ว่าเราอ่ะไม่มีปัญญาซื้อใหม่แน่นอน เพราะว่าช่วงนี้ก็สร้างบ้านอยู่เงินก็ไม่พอนะทุกคน อันนี้พูดจริงนะคะ ไม่มีก็คือบอกว่าไม่มีนะคะ น้องหอมเป็นคนที่ตรงมาก ไม่มีก็คือบอกไม่มีอ่ะมีก็คือบอกว่ามี คือตอนนี้น้องหอมส่งกล้องไปที่ท่าขี้เหล็กนะคะ ส่งไปตอนเช้าตอนแปดโมงนะคะ ไปถึงตอนเมื่อกี้ตอนห้าโมงเย็นนะ น้องสาวก็ไปเอาที่รถตู้เรียบร้อยแล้วนะคะ พรุ่งนี้เช้านางก็จะเอาไปที่ร้านซ่อม จะถามว่าซ่อมได้ไหมนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้น้องหอมก็ต้องซื้อเลนส์เลนส์ใหม่นะคะ ซึ่งเป็นเลนส์ เลนส์ห้าสิบนะคะ เขาเรียกว่าเลนส์ห้าสิบเนาะ ราคาก็อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย ทุกคน ก็ ก็แพงอยู่แหละ รอสร้างบ้าน อี พี สาม อยู่นะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ พี่จิรศักดิ์ น้องหอมจะถ่ายแน่นอน ตอนนี้น้องหอมรอกล้องอยู่นะคะ ไม่มีอันจะถ่ายอ่ะทุกคน เข้าใจน้องหอมนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะหาว่า เอ้ย น้องหอมหายไปไหนอ่ะ สัญญาว่าจะลงคลิปทุกวันแล้วทำไมไม่ลงนะคะ เมื่อกี้เกือบร้องไห้เลยนะคะ ทุกคน ก็คือกล้องแตกอ่ะ ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็ว่าไปอย่างเนาะ เรายังซื้อใหม่ได้นะทุกคน แต่นี่มันแพงไงทุกคน มันแพงมากจริงๆ มัน มันก็สำคัญสำหรับชีวิตน้องหอมนะ เก็บเหมือนลูกเลย ซื้อกล้องมานะ แล้วก็ซื้อตู้ที่เขาเก็บกล้องอะ สั่งมาจาก Shopee นะคะ ตู้เก็บยัง สามพัน กว่าบาทอะทุกคน ต้องอบไฟไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอะ ถ่ายเสร็จนะคะ ต้องล้าง ต้องทำความสะอาด แล้วก็เอาเก็บไว้ในตู้ ต้อง ต้องชาร์จไฟไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะ อบให้อุณหภูมิมันคงที่นะคะ กล้องอะเอาทิ้งข้างนอกไม่ได้นะทุกคน มันไม่ใช่กล้องแบบว่า กล้องที่ถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งอะทุกคน มันเป็นกล้องที่เขาใช้
สาม
เป็น เป็นกล้องที่เขาใช้ถ่ายงานแต่งอะ มันก็เลยแพงนิดนึง อยากได้ GoPro ด้วย คือวันนั้นน่ะน้องหอมเข้าไปดูใน ในนั้นแหละ ใน ใน ในช็อปอะ ในเพจของช็อปอะ ราคามันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะ ตอนนี้ก็ว่าถ้า ถ้าสร้างบ้านเสร็จแล้วก็จะเก็บตังค์ซื้อ GoPro นะคะ เพราะว่ากล้องมันใหญ่อะทุกคน มันใหญ่แล้ว เวลาที่น้องหอมไปคนเดียวแล้วไม่มีตากล้องไปด้วยอะ ก็จะไม่มีใครถือกล้องให้ทุกคน เวลา พี่บุญใจครับน้องหอม สวัสดีค่ะ พี่บุญใจ น้องหอมครับ อยากทราบว่าม่ามีขึ้นแปดลงหกเหมือนไทยหรือเปล่า มีค่ะ มีค่ะ มี มี มีนะ มี มี เขาก็ เขาก็คิดกันแบบไหนซื้อทีเดียวสองตัวเหมือนอามนวลเลย โอ้โห น้องหอมไม่มี อันนั้นเขาซื้อให้ใช่ไหม พี เอฟ ซี ซื้อให้เนาะ แต่ของที่น้องหอมใช้มาถ่ายทำอันนี้ซื้อเองนะคะ ตั้งแต่ทำคลิปมายังไม่เคยมี เอฟ ซี ซื้อของให้น้องหอมเลยอะ น้องหอมยังไม่เคยได้อะไรสักอย่างเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้หมายถึง เอฟ ซี ด้วยแหละ หมายถึงคนรอบข้างก็ไม่เคยซื้ออะไรให้เราเหมือนกัน มีแต่เราเป็นผู้ให้นะคะ แต่เราไม่เคยได้เลยนะทุกคน บางทีก็น้อยใจแหละ คือเราอะหวังดีกับเขาเนาะ เราให้ทุกคนตลอดเลยนะคะ น้องหอมมาเป็นคนที่ให้โดยไม่ ไม่หวังผลตอบแทนไงทุกคน ให้ก็คือให้ เป็นคนที่ใจดีมากอะจริงๆ ถ้า ถ้าลูกกระตามันควักได้อะ จะควักให้คนอื่นนะคะ ขนาดเงินในกระเป๋าเหลือพันหนึ่งยังให้เขาเลยทุกคน รู้ทั้งรู้ว่าเออถ้าให้แล้วเราจะไม่มีอะไรจ่าย แต่เราก็ให้นะ เรามีความสุขที่ได้ให้ไง เป็นคนที่ชอบให้มากกว่า เขาจะให้หรือไม่ให้เรานั้น อันนั้นก็แล้วแต่เขานะ ถ้า ถ้าเขาให้เราเราก็ดีใจ แปลกเหมือนกันนะ ในชีวิตอะไม่เคยมีใครซื้ออะไรให้เลยนะ ยกเว้นแฟนคนเดียว คนนอกหรือเพื่อนหรือใครก็ไม่เคยได้อะไร ขนาดวันเกิดตัวเองแท้ๆยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ คือเราอะจัดงานเลี้ยงเขาหมดเกือบหมื่น หมด หมดเกือบหมื่น แต่เราก็ไม่ได้อะไร แต่เราอะจัดมาก็เพื่อเลี้ยงเขานะ แต่เราก็ไม่ได้หวังว่าเราจะอยากได้อะไรนะคะ ก็ คิดอยู่ วันนั้นตากล้องเอารูป GoPro ให้ดูเนาะ เขาไปเช็คราคามาให้ เขาบอกว่า เขาถามน้องหอมว่าอยากได้ไหม น้องหอมก็ตอบว่าอยากได้ เดี๋ยวรอรหัสพินมาก่อนนะคะ เพราะว่าลงทุน ลงทุนกับ YouTube ไปเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวรอรหัสพิน น้องหอมรหัสพินกำลังเข้าแล้วนะคะ เขาส่งมาวันที่ยี่สิบสามเมื่อวานเนาะใช่ไหมตัว รหัสพินเขาส่งมาเมื่อวานนะคะ เขาบอกว่ารอ สองถึงสี่ อาทิตย์นะคะ ก็รอหนึ่งเดือนนะคะ ถ้าเดือนหน้าก็น่าจะได้ น่าจะมาเร็ว หรืออาจจะช้านะ ถ้าได้รหัสพินมาใส่ก็จะได้เงินจาก YouTube แล้ว ก็อาจจะได้เงินจากโฆษณา YouTube ด้วยนะคะ ก็อาจจะเอาเงินตรงเนี้ยมาเก็บไปซื้อกล้อง GoPro นะคะ คือมันจำเป็นต้องใช้อะทุกคน ถ้าไม่จำเป็นน้องหอมไม่ซื้อหรอก มันหนักมากนะทุกคน มันไม่สะดวกเลย เวลาไม่มีตากล้องอะ แต่ว่าถ้าเรามี GoPro อะ เราไปคนเดียว ไปไหนมาไหนคนเดียวได้นะคะ โดยที่ไม่มีตากล้องนะ บางทีเขาก็ไม่ว่างไปส่งเราไงทุกคน เขาก็มีงานประจำของเขานะคะ จะให้เขาไปส่งเราตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ ตากล้องยังใจดีนะที่ยอมไปส่งน้องหอมอะ คือวันหนึ่งน้องหอมเอากล้องมาถ่ายรูปอะ คือมันหนักมากนะจริงๆ อย่างน้อยใจไปเลยน้องหอมจงภูมิใจในตัวเองที่ยืนด้วยขาตัวเอง ขอบคุณค่ะพี่อนันต์ดวง ดวงอะไรนะ ใช่ค่ะ น้องหอมดีใจนะคะ ที่ยืนได้ด้วยขาตัวเองนะคะ ดีใจมาก เหนื่อยนะคะ มันเหนื่อยเนาะ กับเด็กอายุเท่านี้แล้วกว่าจะสร้างได้ อายุเพิ่งจะยี่สิบ แต่มีรถมีบ้านแล้วนะคะ ก็ยืนด้วยขาตัวเองนะคะ คือมันเหนื่อย ขยันนะคะ ทำงานไม่ได้หลับไม่ได้นอน ตานี่เป็นหมีแพนด้าเลยทุกคน น้องอำนวลจะรู้ดีนะคะ น้อง น้องอำนวลจะรู้ดี น้องหอม น้อง น้อง น้องอำนวลยังบอกว่า เออ พี่หอมเก่งมากนะ พี่ก็เก่งมาก เออ พี่สองคนเก่งมากนะ น้องชื่นชม อย่างเงี้ย คือน้องอำนวลยังชมเลยว่า เออ เราอะเก่งมากเนาะ คือถ้าเขาที่ คนที่อยู่ใกล้ตัวเราจะรู้ดีว่าเราเป็นคนที่ชอบให้ แล้วเราก็ขยันมากๆนะคะ เขาเห็นเราทำงานนะ เป็นผู้ให้ดีกว่าผู้รับครับ มือผู้ให้คว่ำมือผู้รับงาย มือมันต่างกันครับ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกแล้ว แบตน้องหอม แบตน้องหอมเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ งั้นขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวกล้องซ่อมได้ไม่ได้ไง เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องหอมจะมาอัปเดตนะคะ สวัสดี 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 พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก็น้องหอมดู GoPro เก้าอยู่ทุกคนกำลังดู GoPro เก้าอยู่ มันครบเซตอะมัน หมื่นเจ็ดพัน ทุกคน ถ้าไม่ครบเซตอะประมาณ หมื่นห้าพัน เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องหอมจะมาอัปเดตนะคะ ถ้ากล้องไม่ได้น้องหอมจะขอไลฟ์สดนะคะ อาจจะไลฟ์กลางวันหรือตอนเย็นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวจะมา อัปเดตให้นะคะ ว่ากล้องซ่อมได้หรือไม่ได้ ตอนนี้แบตเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่งั้นยังจะไม่ปิดไลฟ์เนาะ ก็ลาไปก่อนเพราะว่าแบตหมดแล้ว เดี๋ยวกลัวมันจะดับไปก่อนนะคะ ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีลูก บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ รัก พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะ